สวัสดีครับเพื่อนๆครับมีคนมาปรึกษาผมเกี่ยวกับเรื่องลำเอียงเพื่อนๆเวลาเราถูกลำเอียงเรารู้สึกยังไงครับ เวลาเราถูกดูแลน้อยกว่าเรารู้สึกถูกลำเอียงใช่ไหมครับในทางกลับกันครับเพื่อนๆเราได้รับการดูแลเป็นพิเศษครับสมมติคุณธนกะเชิญทางนี้เลยครับขึ้น business class ครับโอ้ หรือคุณเป็น คนที่อยู่ในบริษัทและมีคนมารักคุณมากที่สุดเลยคุณจะรู้สึกยังไงครับ เราจะรู้สึกดีใช่ไหมฮะ นั่นหมายถึงอะไรครับ เวลาเราถูกลำเอียง เราจะรู้สึกว่าด้อย แล้วก็รู้สึกอิจฉารู้สึกไม่ดีนั่นเป็นความรู้สึกที่ธรรมดาของผู้คนนะแต่รู้ไหมว่า ผลลัพธ์ความสำเร็จของเราเนี่ยคนที่ถูกลำเอียงเนี่ยเขาจะใช้ความถูกลำเอียงให้เป็นประโยชน์ครับคนที่ถูกลำเอียงให้เป็นประโยชน์ใช้ยังไงครับคนธรรมดาจะพูดยังไงครับ ฉันถูกลำเอียงมันไม่ดีเลยอ่ะ คนนั้นมันลำเอียงหัวหน้าลำเอียงพ่อแม่ลำเอียงคนนู้นคนนี้ลำเอียงเราโทษคนอื่นครับ แต่คนสำเร็จคนที่มีผลลัพธ์ดีครับ เขาจะบอกว่าเขาถูกลำเอียงแสดงว่าฉันยังเก่งไม่พอ ฉันจะทำยังไงให้ฉันเป็นคนที่ถูกรักฉันจะทำยังไงให้ฉันเป็นคนที่สนใจฉันฉันจะทำไงให้เขาให้ความสำคัญกับฉันเอาความลำเอียงเนี่ยมาเป็นประโยชน์แสดงว่าฉันยังเก่งไม่พอ ฉันจะต้องสร้างความรักให้คนอื่นให้ได้ฉันต้องสร้างความสำคัญฉันต้องสร้างความเก่งให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาต้องการฉันให้ได้ นั่นคือคนสำเร็จและคนที่มีผลลัพธ์ที่ดีครับ เขาใช้ความลำเอียงมาเป็นพลังใหม่เพราะฉะนั้นผู้แพ้หรือคนที่ได้ผลลัพธ์ไม่ดี จะชอบโทษคนอื่นไง ลำเอียงคนนั้นลำเอียงคนนั้น เขาได้โชคที่ดีคนนู้นเขาดูแลดีมันมาจากไหนครับมันมาจากเรา เราทำตัวอย่างไรเราทำตัวน่ารักพออยู่หรือเปล่าถ้าเราทำตัวน่ารักเขาจะรักเราครับเขาไม่ให้ ความสำคัญกับเราแสดงว่าเรา ทำตัวยังไงอยู่ครับเราสามารถพัฒนาตัวเราเองได้ยังไงให้คน ให้ความสำคัญกับเราได้ครับ ลองคิดดูครับผมทำธุรกิจ และผมก็เป็นพิธีกรเวลาผมไปสัมภาษณ์ใครก็แล้วแต่เนี่ยลองคิดดูครับว่าเขาให้ความสำคัญกับประเทศเขาให้ความสำคัญกับสังคมเยอะเราเลยต้องอยากไปสัมภาษณ์เขาและแน่นอนครับคนที่ให้ผมไปสัมภาษณ์เนี่ย เขาก็คิดเหมือนกันว่าเวลาผมไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะออกทีวีเขาจะมีโอกาสที่ทำให้คนอื่นรู้จักเขาเยอะ เขาก็เลยยินดีที่จะมาให้ผมสัมภาษณ์ครับ ต่างคนจะเรียกว่าลำเอียงก็ถูกไหมเพราะเขามีประโยชน์ต่อคนอื่น เราถึงให้ความสำคัญกับเขา คำว่าลำเอียงบางทีนะพี่เราสมมติแม่เรารักพี่เรามากกว่าเนี่ยพี่เราเขามีมุมมอง หรือเขามีไอเดียอะไรต่างๆที่ แม่เรา มีเหตุผลที่จะรักเขามากกว่าหรือเปล่าไม่จะเป็นบริษัทก็เหมือนกันเพื่อนๆลองจินตนาการดูครับทำไมคนคนนี้รุ่นพี่หรือหัวหน้ารักเนี่ย เราต้องคอยสังเกตว่า เขามีอะไร ทั้งที่บางทีรุ่นพี่คนนี้เขาไม่มีผลลัพธ์ที่ดี งานการอาจจะไม่เก่งแต่เขามีวิธีการทำให้หัวหน้ารักยังไง มันต้องมีเหตุผลครับแต่ธรรมดาแล้วบริษัทเนี่ย ต้องการผลลัพธ์หรือต้องการอะไรสักอย่างหรืออาจจะเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายหรือเปล่ารุ่นพี่ของเราหรือเพื่อนของเราถ้าเราอยากสำเร็จลองไปถอดแบบความสำเร็จมาครับ ความลำเอียงบางอย่างเนี่ยนะฮะ เราสามารถ ถอดแบบมาแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อเราและเรามีของของเราที่เราเจ๋งอยู่แล้วอะ แล้วเรามาบวกกับ สิ่งที่คนอื่นที่เราไม่มีมาบวกกันเนี่ยเราจะก้าวไปได้ไกลขนาดไหนครับเวลาเราถูกลำเอียงให้เราคิดว่าเราขาดอะไรและเราจะเอาสิ่งนั้นมาเพิ่มให้กับตัวเราเองได้ไงนั่นคือกุญแจสำคัญในการปลดล็อกทำให้ชีวิตเราก้าวติดจรวดครับ ไปดูครับว่าคุณถูกลำเอียงในปัจจุบันนี้เรื่องอะไรอยู่นั่นคือการบ้านครับ